สวัสดีทุกท่าน ได้พ้อกันอีกแล้วครับสร้างในทำมาหากิน ยกสะดุ้ง รอบหาทุ่ม ถือกมาเนาะ โอ้ยปลาย่านกล้องได้สองตัว มีปลาน้อยสองตัว ผมว่าตั้งกล้องบัดถือกอยู่ดีเด้ นี่น่ะ เวลาหาทุ่มไปวะ โอ้ปรากฏหน่อย ไม่รู้วะ เออปรากฏหน่อยปล่อยปล่อยมันหน่อยพด ไป ไปรวมลงน้ำกันอีก เอา ถ่ายอีกหน่อยเฮ้า ไปเบิ่งปลา ตักปลาตักปลา ปลาถึงรอบคำ จากหนังวะ โอ้ปลาขาวงามงาม นกหมอแซ่บแซ่บเด่น ชมผลงานชมผลงาน โอ้ ดอกนี่ไหม ไอตัวเนี่ย สองสี่ สองสี่หกแปดตัว โอ้ ขาวนี่รู้แซ่บข้างนี้นี่ปิ้งนี่ กินในฮอตกั้งกินในฮอตเจ็ดกรอบๆเนาะย่างไหม ไปเพื่อนเซาไปปิ้งกินกับตับกหุ่งเขา ยกสะดุกเออยกสะดุ้งรอบคำรอบเด็ก โดดบ่นี่ นี่จากตัวบ่เนาะ โอ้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  ไปบัดยกเลยบัดนี่ โอ้ เออ เหมือนจังหน่อยเนี่ยท่านผู้ชมว่าได้เปิดไฟ ได้ล่ะ โอ้ปัดอย่างเงี้ยท่าน โอ้ผลตัวนึงอยู่ไกลๆมัน โอ้ออกมาแล้ว โอ้ย ตักกูเดียว โอ้ตัวนึงอยู่ผลเอาไปก่อน เช็คกันเช็คยอดเช็คยอด โอ้เด็กวันนี้ก็ดียกตัวในบาทแล้วปันนี้ เขาปรากฏตัวนี้ ปรากฏ โอ้ นี่นี่ แต่ขาวยังบุ นี่ปรากฏตัวหนึ่ง กดหน่อยวะ เอา โอ้สิบบาทกับสิบตัวละ เออตัวละสิบบาท